ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วิมานดินการ์เด้นครับ คนรักสวนรักธรรมชาติเนาะครับเนาะ มื้อนี้ครับ บ่าวน้ำพาท่านผู้ชมมาย่างเบิ่งนาครับ หลังจากปักดำได้อาทิตย์หนึ่งครับผม นี่ครับ ข้างหน้านี่ครับ หลังจากฝนตกใส่สองสามมื้อครับ น้ำท่วมนาเลยนะครับเด้อ อยู่นี่จะเป็นนาดำครับ นี่ครับ เขียวๆ นี่คือนาดำเบิดเด้อครับเด้อ บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังตกดินครับผม นี่ครับ วันนี้บ่าวน้ำจะมาให้ความรู้เรื่องการใส่ปุ๋ยเนาะครับเนาะ ว่าเฮาจะใส่ปุ๋ยช่วงใดเนาะครับเนาะ มันจะเกิดประโยชน์สูงสุดครับ นี่ครับ นี่ผมพาย่างเบิ่งครับ นี่ครับ หลังปักดำได้อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ครับ เขาก็จะเริ่มแตกกอนะครับเด้อ นี่ครับ เขาเริ่มตั้งโตได้ครับนี่ เดี๋ยวบ่าวน้ำพาเบิ่งครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ อยู่สว่างนะครับเด้อ เป็นพื้นที่ของพ่อกีครับ อยู่ข้างๆ สวนวิมานดินเนี่ยครับผม เพิ่นเฮ็ดนาดำครับ อยู่นี่สิใส่ควายนะครับเด้อ เพิ่นใส่ควายไถครับ ควายไถแล้วก็ใส่ปักดำตามธรรมชาติครับ ตามสมัยก่อนครับเนี่ยครับ หลังจากเพิ่นปักดำได้อาทิตย์สองอาทิตย์เนาะครับเนาะ ครับ ก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยครับผม ช่วงนี้ครับ ช่วงที่เขากำลังตั้งกอนะครับผม เราต้องใส่ปุ๋ยสูตรไอ้ 16 16 8 นะครับเด้อ เป็นหยังคือใส่สูตรนี้เนาะครับ ก็คือ 16 16 8 นี่จะช่วยในเรื่องของการแตกลำต้น แตกกอนะครับเด้อ นี่ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องการแตกกอ แล้วก็แตกรากนะครับเด้อ นี่ครับ ตัวฟอสฟอรัสคือตัวกลางครับ จะไปช่วยในเรื่องของระบบรากครับ ช่วงนี้ช่วยในเรื่องของระบบรากนะครับเด้อ เฮ็ดให้เขารากเติบโตแข็งแรง แล้วก็แตกหาอาหารได้เร็วนะครับเด้อ เขาก็จะเกิดแตกราก แตกลำต้น แตกกอให้เฮาครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ เป็นคือโพแทสเซียมครับ โพแทสเซียมนี่ช่วยในเรื่องของผลผลิตครับ เฮาก็เลยบ่ค่อยเน้นครับ ช่วงนี้ครับ ช่วงดำใหม่ๆ นะครับ หว่านใหม่ๆ เฮ็ดนาใหม่ๆ ครับ อาทิตย์สองอาทิตย์นี่ครับ ควรใส่สูตรนี้ครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือเป็นการลดต้นทุนนำครับผม เป็นการประหยัด แล้วก็ลดต้นทุน แล้วก็ใส่ปุ๋ยถูกเวลานะครับเด้อ ถูกช่วงถูกเวลาที่ต้นไม้ต้นข้าวเฮาต้องการพืชครับ ต้องการธาตุอาหาร นี่ครับ ช่วงนี้เขาต้องการแค่ไนโตรเจนแล้วก็ฟอสฟอรัสครับ นี่ครับ ช่วงกำลังตั้งกอใหม่ๆ ครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยอีกช่วงหนึ่งครับ ก็คือช่วงไอ้ข้าวเฮาแตกฮวงนะครับเด้อ คือตั้งท้องครับ ช่วงตั้งท้องครับ เฮาจะใส่สูตรไอ้ตัวหลังเป็นหลักนะครับเด้อ ก็อย่างเช่นครับ ไอ้ 8 24 24 ครับ ช่วงไอ้ตั้งท้องนี่ครับ เขาต้องการฟอสฟอรัส เพราะว่าฟอสฟอรัสสิช่วยในเรื่องของไอ้การแตกหลอกแตกฮวงนะครับเด้อ นี่ครับ ตัวกลางนี่ครับ เขามีสองประโยชน์นะครับเด้อ คันช่วงที่เขากำลังออกฮวงนี่ครับ เขาจะไปซอยในเรื่องของการออกฮวงหลายนะครับเด้อ ออกฮวงหลาย ผลผลิตหลายนะครับเด้อ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวไอ้โพแทสเซียมครับ จะไปซอยในเรื่องของการผลิตผลผลิตครับ อย่างเช่นข้าวครับ เห็นไหม ข้าวเฮาได้ผลผลิตหลายนะครับเด้อ ช่วงนี้ครับ การใส่ปุ๋ยก็จะมีสองช่วงเนาะครับเนาะ ก็ประมาณช่วงแรกๆ หลังจากเฮาปักดำหรือหว่านได้เดือนหนึ่งครับ เฮาจะใส่สูตร 16 16 8 ครับ หลังจากผ่านไปเดือน 2 เดือนครับ เขากำลังตั้งท้องครับ เฮาจะใส่สูตร 8 24 24 เนาะครับเนาะ ก็เน้นไปโตกลางครับ เน้นไปโตกลางแล้วก็โตหลังครับ เพราะว่าเฮาต้องการเฮ็ดให้ฮวงข้าวเฮาเต่งตึง แล้วก็แตกฮวงแตกหยังหลายเนาะครับเนาะ แล้วก็เมล็ดข้าวเฮาก็จะเต่งตึงครับ บ่แฟบบ่ฝ่อเนาะครับเนาะ ช่วงหลังๆ นี่ครับ เฮาต้องใส่สูตรนี่ครับ เป็นการใส่ปุ๋ยที่ถูกช่วงและถูกเวลาครับ เฮาก็จะประหยัดต้นทุนเนาะครับเนาะ นี่ครับ การใส่ปุ๋ยกับต้นข้าวหลัง เฮาก็จะมีประมาณนี้ครับผม นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม น้ำดำๆ นี่คือเพิ่นใส่ปุ๋ยเด้อครับเด้อ นี่ครับ เพิ่นใส่ปุ๋ยบำรุงต้นบำรุงกอเรียบร้อยแล้วครับนี่ แปลงนี่ครับ น้ำก็เลยดำ แล้วก็ข้าวก็เลยงามครับนี่ครับ งามแฮงครับผม บรรยากาศดีนำเนาะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงพระอาทิตย์กำลังตกครับ ว่าพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเนาะครับเนาะ นาดำครับ นาดำใส่ควายไถเด้อครับเด้อ นี่ครับ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดซับสไครบ์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวน้ำเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับผม